เวียดนามสวยเนาะอืมอิจฉาปีแล้วก็บวกสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนามปีแล้วก็ เออเพียงแต่ว่า เออ ผมก็ยังเชื่อว่าเวียดนามยังอยู่ในกรอบอยู่ครับยังอยู่ในกรอบ ยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ๆอยู่ ยังผมว่าเขาก็ยังไม่รีบไปไหน เนี่ย ยังกรอบอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็รอเบรก รอดูรอดูทิศทางครับว่าจะขึ้นหรือจะลงอีกทีหนึ่ง ก็ให้เลือกบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย จุดเป็นเกณฑ์ครับถ้าเกิดเกิน หนึ่งพันสองร้อย จุดก็ถือว่าเป็นแนวโน้มค่อนข้างดี ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ก็ยัง ยังก็ยังไม่ยังรีบมากเท่าไหร่ครับสำหรับเวียดนาม
นะฮะภาพรวมจากฐานเนี่ยมันขึ้นโอ้โหสนุกสนานเลยนะจากสี่ร้อยนี่ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเนี่ยสนุกสนานเลยแล้วตอนนี้มันขึ้นช่วงนี้อ่ะโอ้โหมันวิ่งนะเพราะเราได้หนึ่งสองพอสามเนี่ยมันจะวิ่ง นะดูคนก็ชื่นชมกันหลังจากนั้นมันก็เจอ top มันก็นิ่งอยู่แถวนี้ คนก็ถามอยู่นั่นแหละมันจบแล้วอะไรคราวนี้มันลงมาตรงนี้ นะตรงนี้มันขึ้นไป top ที่นี่ มันลงมาในเป้าหมายอยู่นี่ ข้างล่างเนี่ยประมาณ ห้าร้อยหกร้อยเนี่ย แต่การลงของมันไม่ต้องลง A B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็คือ A ขึ้นไปนี่คือ B B ขึ้นไปนี่เราจบละกำลังจะลงต่อเดี๋ยวเราดู weekly chart เนี่ย top อยู่เนี่ยนะ A B นะแล้วรอลงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเวียดนาม index เนี่ย ปีที่แล้ว อยู่ในขาลง นะฮะปีต่อไปสองพันยี่สิบสี่ ก็ยังจะอยู่ในขาลงต่อไปอีก นะครับจนกว่าอะไรจนกว่าเขาจะหาฐานเขาเจอที่แถวนี้ นะครับที่ประมาณ หกร้อยเนี่ยนะฮะ แล้วสร้างฐาน หลังจากนั้นถึงจะเกิด bull bullish bull run ครั้งใหม่อีกเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีกำลังมันอยู่ในขาลง นะถามว่าถ้าลงมาแค่นี้แล้วขึ้นไปเป็น strong B ได้ไหม คือลงไม่ถึงแล้วขึ้นไปแล้วได้แต่มันไกลเกินไป นะมันยากที่เวฟ B จะขึ้นสูงขนาดนี้ นะก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น คิดว่าจะเป็น เอ บี แล้วลงอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คิดว่าอย่างนี้นะครับ ดูแล้วไม่สวย